สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ออกัสโพนี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเมื่อพ่อฉันทำอาหารไม่จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย ฉันก็อยากแบ่งเบาภาระให้ลูกกับเมียนะ เออไปซื้อของให้เมียก็ดีกว่า ไปดีกว่า โอ๊ยอย่าอย่าอย่าเล่นเดี๋ยวโอ๊ยตาย ฉันเล่นโทรศัพท์ดีกว่า ไม่อยากไปอ่ะ เดี๋ยวฉัน เฮ้ยยายน้ำขิงมันตื่นยังอ่ะเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่า อืมยังไม่ตื่นเลย น้ำขิงลูกตื่น ตื่น ว้าวอะไรแม่ พาแม่ไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหน่อย โอ้ยแม่หนูจะหลับจะนอน ชอบกวนหนูตลอดเลยอ่ะ นี่คุณฉันจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ คุณไปหรือเปล่า ไม่ครับ อืมโอเค ไปลูก ไม่ต้องไปสนใจพ่ออีเราเลยแล้วอันนี้รถพ่อแก อันนี้รถเราลูก โอ้ยขึ้นสิเอามา เสียงบากกงบาจุกบะลิ ไปลูก อู้ เดี๋ยวเราตกลูกเราต้องรีบ เราต้องไม่รีบนะลูกนะ แม่ขับก่อนเถอะ แม่อย่ามาชวนหนูคุยหนูรำคาญ เอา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 โลกวันนี้วันอะไรอะวันอาทิตย์ เอิมพรุ่งนี้แม่ต้องไปส่งลูกใช่ไหม ก็เอิม โอเค โอเค เออโอเคอยู่นั่นแหละ เราจะเล่นกันแบบนี้ไม่ได้นะลูก เราต้องไปซื้อของก่อน แม่จะเอาอะไรวัตถุดิบอะไรมา แม่จะซื้อของมาไว้ในบ้านไงลูก พ่อเขาทำกับข้าวไม่เป็น ฮะ โตป่านนี้แล้วยังทำเป็น อืม ช่างเขาเถอะลูก มาลูกลงมา โอเค ไปลูก เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปกินราเมง ชวนพ่อไปด้วย แม่ที่พ่อขับรถทำไมพ่อยังขับเป็นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ ลูกอยากซื้ออะไรลูกซื้อได้เลยนะ ขออนุญาตยืมห้องน้ำหน่อยนะคะ ขี้มาค่ะ เรส เอาอะไรก็ได้ใช่ไหม เอาขนมเลที่หนึ่งอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทั้งหมดของลูกอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาน้ำโค้กไป เอาสไปซ์ไป เอาไดฟุกุช็อกโกแลตไป อืม เอาอันนี้ไปด้วย อุ้ยอยากกินไอศครีมพาดี เอาไอศครีมไปด้วย ไป เขาให้ดิ ขี้สละกดสักครู่เป็น ดูความสวยก่อน โอเค ปังเวอร์ ไปโลกซื้อของเสร็จแล้วใช่ไหม ทั้งหมดกี่บาทคะหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ต้องขอบคุณฉันหรอก แม่เขาขอบคุณดีๆอ่ะโอ๊ย อะไรทำไมอ่ะ โอ้แม่อ่ะ เขาขอบคุณดีๆอ่ะ ก็ช่างหัวลูกมัน แม่จะพูดเกินไปนะแม่ไม่พูดเกินไปหรอกว่าแต่วันเกิดแม่วันไหนอ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เออเหอะมันผ่านมาตั้งนี้แล้ววันนี้มันก็ เจ็ดธันวาเอ้ยเจ็ดเจ็ดมีนาแล้วแม่วันนี้ก็เจ็ดมีนาแล้ว แม่ก็หูอยู่ละ ปีสองพันยี่สิบสี่ปีสองพันยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบหกไปล้วนรีดเล่นนู่นน่ะอุบตาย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  เอ้าอะไรของแม่ แม่พูดภาษาอะไรเมื่อกี้ พูดภาษาของแม่ อ๋อ พูดภาษาเอเลี่ยนของแม่ใช่ปะลูกพูดอะไรอะลูกลงมาเร็ว ขี่ พ่อแกคงทำอาหารไม่เป็นนะลูกนะ เดี๋ยวบ่ายๆแม่จะพาไปกินราเมง อ่ะลูกยืนรออยู่ตรงนั้นล่ะเดี๋ยวแม่เอาของไปไว้ก่อนไป ขี่ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปทำงานก่อนนะ ค่ะ จ้ะห่วย ฉันจะทำงานนะ ได้ฟุกุช็อกโกแลตฉันแม่เอาเข้าไปทำไมน่ะ เดี๋ยวมันก็เน่าตายแหละเอ้ยในฟุกุเน่าได้ด้วยเหรอไม่ ไม่ใช่เน่าไม่ได้ยำยำยำอร่อยก้อนใหญ่ด้วยอร่อย เฮ้ย ธุระมาธุรุกมาละ ธุรุกมา ลูกแม่ไปทำงานก่อนนะธุระมาเอาเอาหาย หนูอยู่นี่แม่โอ้ยตายตายลูกแม่ไปทำงานก่อนนะงานมาค่ะกลับกี่ทุ่มสามทุ่มจ้ะ บอกพ่อพาไปกินราเมงเอา คนฉันไปทำงานก่อนนะคะฉันรีบมากเลยงานด่วน แต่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 ดันอุ๊ยงานมา จะมาอะไรกันนาดนั้น ฉันยิ่งขี้เกียจแต่ว่า ฉันเป็นบอสใหญ่ เพราะฉะนั้นฉันสามารถสั่งลูกน้องได้ ฉันเป็นบอสใหญ่ฉันก็ต้องสั่งลูกค้าให้ได้อุ้ยฉันต้องสั่งลูกน้องฉันให้ได้ เออแล้วจะสั่งบอสทำไมอ่ะ เออช่าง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  ไม่เป็นไรหรอก มันคงไม่รู้แหละว่าฉันเป็นบอสใหญ่ ของมัน แต่ก็ช่างเถอะเพราะว่าฉันรีบอ่ะขอผ่าไฟแดงไปก็แล้วกัน ไม่จับเนาะเออใช่ไม่จับ เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของเมืองสกุระสคูซิมิริโต โอเคไฟเขียวโอ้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  วีนวีน ว่าตาย บ้านฉันกับที่ทำงานฉันมันห่างกันกี่กิโลล่ะนี่ ขับมากี่นาทีวะวะ อุ๊ยรถเข้ามาใหม่แล้วนะ เอามาแต่ไหนอีก เบน แกเอารถคันไหนมาเนี่ยฮะน่ารักแต่มีตะมุ บอสครับมันเปิดประทุนได้ด้วยไหนขอลองหน่อย เปิดประทุนได้จริงยะแบบ ไว้ตายเปิดได้จริง โอ้โห รุ่นเทพเลยเนี่ย เออดีมากดีมากดีมาก เดี๋ยวฉันให้เพิ่มเงินเดือนสามล้าน เฮ้ยจะบ้าตาย คนแทน ครับ ทำงานดีมาก ฉันเพิ่มเงินเดือนให้หนึ่งล้านเก้าสิบบาท ครับผมมากครับเออฉันทำ เอ้ยเล่นโทรศัพท์ โอ้ย น้ำใส ลูกน้ำใส อะไรคะกินอะไรอะลูก อ๋อหนูกินไดฟุกุอ๋อ อืมพ่อร้อนอะพ่อ ว่าพ่อจะไปเล่นน้ำหน่อย แต่ว่า ขี้เกียจเปลี่ยนชุดอะ ไปเลยก็ได้กัน อุ๊ย ฉันว่าฉันไปทำอาหารดีกว่า เมียฉันบอกว่าจะกลับประมาณ เที่ยงอะเที่ยงครึ่งเออยังไม่กลับมานี่นะนี่มันก็เที่ยงนิด โอเค วิบวิบวิบเอ้ยลืมเปิดอ้าวมันต้องแรงเต็มคาราเบลแบบนี้วิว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 วันนี้ฉันจะทำราเมงให้ลูกกับเมียฉันอืมมันคงน่าได้เหรอมะเออโอเคโอเค โอเคเที่ยงละ ลูกพ่อทำราเมงให้กิน พ่อทำอาหารไม่เป็นไม่ใช่เหรอ อืม ถึงเวลาเลิกงานของฉันปล่อยละถ้าทำงานยังไม่เสร็จทำงานค้างให้เสร็จด้วยนะคะ ครับ ขายรถได้ไหมเบนขายไม่ได้เลยครับผมขายแพงเกินราคาหรือเปล่าสามล้านเก้าสิบห้าบาทว้าย หนึ่งหมื่นพอ อ้าวขาดทุนพอดีฉันได้ยินนะ ไอ้นี่เนี่ยโอ้ย อีกสามสิบนาที บอกแฟนว่าจะกลับเที่ยงครึ่งอืมจะเที่ยงครึ่งละ ปรีกปรีกไฟแดงไม่เป็นไรเลี้ยวได้ ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยากกินราเมงอะ ไปกินราเมงกันไหม แฟนทักมาบอกว่าทำราเมงให้กิน ใช่เหรอ เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกัน อ้าวมันทำไม่เป็นนี่นา แล้วมันทำได้ไงอ่ะ หรือว่ามันซื้อวัตถุดิบมาแล้วมันมีคู่อุปกรณ์ แล้วมาอ้างว่าตัวเองทำมันนะ เฮ้ยกินฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยถึงบ้านเลยไหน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  เฮ้ยจะกลับมาแล้วค่ะ ไหนอะราเมง อืม กินอะไรไม่ไหมอะ เออ เออคงไม่ใช่ราเมงหรอกมั้ง คุณคะไหนราเมงที่คุณจะทำให้ฉันกินล่ะคะ อยู่ตรงโต๊ะครับ ไปกิน ฟัสน้ำใสไปกินเราไปกินเลย เออ มันใช่เหรอคะพ่อทำไมมันดู ลูกอย่าพูด พ่อจะน้อยใจ <laughs> มันน่ากินมากเลยอะหนูกิน ใช่ใช่ใช่กินแล้วน่ะ เป็นยังไงบ้างคุณอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย อร่อยที่ไหนล่ะ ดีนะที่ ไม่ไหวละดีนะที่ครัวไม่ไหว โอ๊ยพ่อโคตรโคตรโคตรหูโคตร เออมันไม่ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าสนุกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ